ผู้ แกฟังฉันให้ดีนะแกมันแค่คนใช้ สำเนียกตัวเองไว้บ้าง เข้าใจว่าสำเนียกป่ะฮะ อ๋อใช่สิแกคงจะไม่เข้าใจภาษาเพราะการศึกษาแกก็ไม่มีไอ้ชิซูเมียสกูลสกูล ไอ้ตันโนสกูลโอเค school โรงเรียนไงโรงเรียนไง under the tree under the tree โอเคโอเค แกจะต้องอยู่ใต้อานัตฉันตลอดไปและถ้าฉันไม่ให้แกพูดแกไม่มีสิทธิ์พูด เข้าใจไหม ฉันถามแกว่าแก เข้าใจไหม Your hair at the ear open ear open ear ดึง ear ทำไมแกไม่พูด
ก็คุณนายยังไม่อนุญาตให้พูดค่ะ
อีผู้ นั่งลง ก้มลงมา ก้มหัวลงมา ฉันบอกให้ก้มหัวไง นี่แกขัดขืนฉันเหรออาทิตย์
ครับผม
จับอีคู่มันก้มหัวมา
พูดไม่รู้เรื่องไงฮะคุณนายบอกให้ก้มหัวลงก้มลงก้มลงมาผมเยอะๆเออนั่นแหละก้มเลย เฮ้ยหยุดอย่าร้องฉันบอกมาให้ร้องนี่แกจะร้องทำไมไอ้ที่โดนไม่ใช่หัวแกหัวฉัน นายสายตาสั้นไหมเนี่ย ผู้อยู่นี่
Sorry.
มีผู้อันนี้ผมพอโดนน้ำผมก็จะบาง ด้วย
Oh, you get out, you get out, okay.